วิธีการที่จะเชื่อมต่อรีโมทกับกล้องนะครับให้กดปุ่มที่ตัวกล้องค้างไว้นะครับ โอเค จะมีเสียงเตือนนะครับเพื่อแจ้งให้ทราบว่าพร้อมที่จะ connect กับตัวรีโมทนะครับผมให้กดปุ่มใดๆที่รีโมทนะครับปุ่มไหนก็ได้นะครับในรีโมทหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีเสียงตอบรับจากตัวกล้องหนึ่งครั้งเช่นกัน จากนั้นรอครับ รอสัญญาณจากกล้องเพื่อเป็นการยืนยันการเชื่อมต่อรีโมท นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคมีสัญญาณเตือนจากกล้องครับเป็นการยืนยันเรียบร้อยว่ารีโมทตัวนี้ได้ทำการเชื่อมต่อกับกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรีโมทนะครับก็จะมีปุ่มสั่งการอยู่สองปุ่มนะครับ ปุ่มบนนะครับก็คือสำหรับ เปิดระบบแจ้งเตือนภัยของกล้องนะครับส่วนปุ่มด้านล่างก็จะเป็นการปิดระบบแจ้งเตือนภัยของกล้องนะครับ